พี่พีเธอมันเลอะ กูเจ็บไหมอ่ะ โอ้ถ้าเราแบบรักมากเราก็สิงเลยนะเดี๋ยวสิงให้พอเนี่ย รักไม่ไหวก็สิงไว้อย่างนี้อยู่ไปเลยเนี่ยแหละ
ได้ไหม
บู อันนี้แก้มเห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปตามค่า
อ่ะนะคะ
pH นะคะเห็นปาดาแล้วแก้มตาปัดนะคะให้ความชุ่มชื้นผิวโกอิ่มฟูด้วยนะคะ
พี่พีสั่งยังคะ พี่พีเอาเลย
พี่พีท เอาอะไรอีกไหมในนี้สั่งก่อน
สเปรย์ไงส่งขายสเปรย์ต่อ
เอาไม่ต้องเยอะ
เอาขนมปังเนยนมค่ะ
ได้ค่ะ
มันมีแบบแผ่นสี่เหลี่ยมไหม
หนูสั่งแล้วตูมตามชีส
ตุ้มตำชีส
เอาให้มันฉ่ำไปเลย อ่ะนี่หนูจะใช้ตัวอันนี้นะ ใช้ได้ไหม ตกลงอ๋อใช้ได้
มีโรตีมะพร้าวอ่อนด้วยพี่พี เนยนม
หนูมีมากระลองอีกกล่องหนึ่ง อยากแกะเหมือนกันว่าจะได้ secret หรือเปล่า
มีบาง
หรือควรทำคลิปมากกว่า
ไม่อยากได้แบบนี้อยากได้เป็นแผ่น
ทำขีด
ทำไมพี่พีเรื่องมากแบบนี้อะคะ
เนี่ย เนยนม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็สั่งไปแล้วสั่งอีกก็ได้ นะสั่ง
เดี๋ยวฟังก็กินหมด
พี่พี <laughs> พี่พีลงหนูทุกอย่างเลยหนูเป็นคนกวาดล้างเลยใช่ไหม
พ่อแม่พี่พีโทรตามยังคะ
วันนี้พ่อโทรกี่รอบ
หลาย
เอาไว้ค่ะ
ทั้งพ่อพี่พีแม่พี่แล้วก็แม่พี่พีแล้วก็พ่อหนู
คิดถึงบุ๋มไง
ใคร ฮะ
น่ารักจัง
ฮะ ฟังเสร็จยัง
เสร็จเลยหนูสั่งเสร็จแล้ว
พี่พีแกไม่ พี่พีคะ
สั่งให้พี่พีทแล้ว
อะไรเหรอ
แล้วไป
<laughs>
ขายของเลยถ้างั้นอ่ะ
พี่พีทตกใจหน้าตาพี่พีทตกใจมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขายของเลยพี่พีทอ่ะ
บู เจนห่างจากลูกสาว2 ชั่วโมงบูเจนก็คิดถึงลูกสาวแล้ว
เธอเห็นฉันของเล่นที่บ้านฉันยัง
อันไหน
เดี๋ยวฉันดูก่อนนะว่าเมื่อกี้เขารับออเดอร์ฉันหรือยัง
ไม่ใช่เขายกเลิกนะ หมาล่า
ยกเลิก
จริงปะเนี่ย
เออ
โอ้ my
โอ้ย เมื่อกี้ใครบอกให้สั่งมาล่านะเขายกเลิกเราครับ นี่ไงแบบที่บอกว่าบิดมาเร็วเป็นไงล่ะ
เขายกล้อมา
ไม่มีใครยกล้อมาเลย
ไม่มีใครยกล้อมาหาเลย
ฝนตกครับ มีผีเสื้ออ้าวผีเสื้อลงมาแล้วบุ๋ม
บอกแล้วว่ากระจกมันลื่น
เราปิดไฟไหมเพราะว่าเดี๋ยวผีเสื้อตายอ่ะ
ไม่ตายผีเสื้อหลบฝนอยู่
ที่น้องไหลลงมาเพราะมันลื่นเปล่ากระจกลื่น
นี่ถ้าใครเห็นอยู่เป็น Product ของวันนี้นะครับ มี brush stick
คือไม่มีคนรับออเดอร์เราเหรอ
มีสบู่
พี่พีทมองหน้าฟางอ่ะมี
แล้วก็มีสเปรย์นะครับดีมากดีมากครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจลองเอา brush stick ไปใช้นะแท่งละ200กว่าบาทเองวันนี้
ใช่ค่ะ
คุณสหภาพรับออเดอร์เรา
เป็ดอุ้ยเป็ดมาหาแล้ว <laughs> เราดูน้องเดินน้องเดินกระเพก
คุณชัยยงรับออเดอร์เป็ดอย่าเดินเยอะได้ไหมลูก
เป็ดเหงา
นี่นะบัตรสติ๊กเหลือแค่279 บาทเองนะครับเป็นสีใสเปลี่ยนสีได้ตามหน้านะ
น้องไปนอนนะเป็น อุ้ยตาน้องเจ็บมากแล้ว
ใช่ ตามดูดีใจเลย
ใช่บัตรสติ๊กกับสบู่ใช้ดีนะ จริงๆครับใครผ่านไปผ่านมาช่วยซื้อหน่อยนะครับ
สบู่ใช้ดี
สบู่ใช้ดี
สบู่ใช้ดีเมื่อกี้ลองแล้ว
ใช้ดีจริงใช้ได้นานมาก
บัตรสติ๊กก็ใช้ดีเปลี่ยนสีได้ แล้วก็ตัวสเปรย์นะก็น่าชุ่มชื้นตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ล็อกเมคอัพด้วย วันนี้ราคาพิเศษนะแนะนำให้ซื้อเป็น box set นะครับราคา939 บาทเท่านั้น เขากำลังจะกินปาร์ตี้มื้อดึกกันครับนี่สั่งอาหารมาอยู่ ไม่ลืมยังไปทำงานอยู่
มีคนบอกพี่พีทง่วงใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าไปขายของที่โรงพยาบาลตามไปดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปขายในออฟฟิศ
เลย
ฟางตั้งป้อมนานแล้วอ่ะกดถ่ายจ้ะ
หรือว่าเราจะเอาซื้อสั่งตู้มาแล้วก็ไปตั้งไว้ในโรงพยาบาลก่อนเอาของผลิตภัณฑ์เราไปตั้งได้ไหม
เลยเหรอ หนูกด
ได้ไหม
ได้ ได้
เดี๋ยวดิวก่อนเลย ไปงานเถอะ
ไอ้ ตู้กดอ่ะ
ก็นั่นไง
มายัง
ใช่
มายัง
เอา
ก็รออนุมัติไงคะก็พี่พีจะทำกับหนูปะ
ทำดิรอใครอนุมัติ
ก็รอทุกคนอนุมัติก็คือให้หนูตามคนเดียวเลยฟ้างก็ตามหนูหนูก็นิ่งเลยไง เพราะหนู
ฟังทำไม
ใช่
ก็เหนื่อย
ทำแบบนั้นแปลว่าอะไร
<laughs> ไม่ก็หนูเขา
หนูอุตส่าห์ให้ป้ามาคนเดียวเขาได้เสนอราคาเขารออยู่ตอนเนี้ยรออย่างเดียว
ทำใบเสนอราคามาเสร็จแล้ว
ก็โอเคเลยตามนั้น
ทำยังไง
ก็สั่งมาเราไปตั้ง
ฟางจ่ายตังไง
อืมเอากี่เครื่อง
คือตอนนี้เหลือจ่ายตังเอากี่เครื่อง
เอาตอนแรกที่บอกห้าตัวก่อน
ได้เลยค่ะ
5 เครื่อง
ห้าเครื่อง
เดี๋ยวก็ส่ง
เราจะมี
บิลให้พี่พีทเลย
ตู้กด
ได้ค่ะ
ของเล่นนะในโรงพยาบาลนะครับใครผ่านไปผ่านมาไปกดได้
พี่พีทจ่ายตัง แต่หนูจะเอาของหนูไปใส่ตู้ด้วย
ได้ค่ะ
หนูไม่จ่ายตังนะ
ยิ้มหน่อย
เพราะหนูเป็นต้นคิด
ยิ้มหน่อย <laughs> ก่อนจะไปถึงตู้นะครับเรามี โอซี่ซัมเมอร์นะ
ขายเก่งมากพี่พีท
จริงๆโอซี่ซัมเมอร์นะ
แล้วหนูจะไปขายลูกค้าบอกว่าเอาของไปวางฝากขายในตู้
เออ
กินเปอร์เซ็นต์ลูกค้าคนอื่นต่อ แต่หนูไม่ให้พี่พีทหรอกนะเพราะหนูเป็นคนคิดอันเนี้ย
เลิศอะ จริง
โอซี่ซัมเมอร์เรามี blush นะครับ blush
หนูเองแม่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะลูกนะ
ผมลองปล่อยมันมาเป็นเตียงดิ
ไม่พี่พีตอนเนี้ยผ้าห่มมันเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเอาแมวลงไปอ่ะขนมันจะไปติดข้างใน
ๆเวลานอนจะคัน
ต้องเอามันไว้ข้างนอกเพราะปกติหนูไว้ข้างนอก เข้าใจไหมคะ
นี่เกี่ยวอันนี้อันนี้
ไม่มี อันนี้ไม่ได้เข้าเลย
อันนี้ค่ะฮัลโหล
อันนี้เกี่ยวก็ยี่ห้อเขา
ยี่ห้อเขาค่ะฮัลโหลเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
อ๋อหรือเมื่อกี้ที่ยกเลิกเพราะว่าฝนมันตกไงพี่พีทเขาไปรับออเดอร์อาหารไม่ได้เปล่า
ใช่ไงหายแล้วไง
แปลว่าอะไร
รับแล้วไง
ไม่ฝนตกไงเมื่อกี้ที่โดนยกเลิก
ไม่เขาบอกว่า
ไม่ใช่หนูหมายถึงอันนี้
ฟังเราพูดคนละเรื่องกัน
เอาคนละเรื่องเดียวกันน่ะ ไม่รู้แกะเลยเพราะว่าจะได้รีบรีบรีบปิด
เป็ด ทำยังไง ทำยังไงให้เป็ดอายุยืนอ่ะ
แกะเลย
ใครเคยเลี้ยงแมวอายุเยอะสุดได้เท่าไหร่คะ
งงปะคุยกันคนละเรื่องเดียวกัน
เป็ดหิวไหมคะ
พี่พีทเลือกให้หนูเลย
มาเราไม่แกะในไลฟ์หรอให้ทุกคนเห็นด้วยนี่
ได้
เขาจะมาแกะอันนี้นะครับ
แกะอันนี้แกะอันนี้แกะอันนี้
เป็นสาย
14 ปีกินอะไรอ่ะ20 ปี
อุ๊ยแล้วหนูอยากได้สีฟ้ากับไอตัวนี้ที่เป็นขับรถ อยากได้สีนี้ทุกคนไม่เห็น
เกือบ20
อยากได้สีนี้ แกะเลย
24 ปีคุณพระคุณเจ้า หมอให้กินวิตามินเด็กเป็นยังไงอ่ะ
แมวไทยได้ถึง24 ปีเลยเหรอจริงเหรอครับ
บางคนเลี้ยงได้ถึง20 ปีเป็ด แม่ที่บ้านยี่บอกกินอะไรกันน่ะอาหารเนาะ
ได้สีอะไร
ไม่ชอบอ่ะ ไอ้สีเหลืองอ่ะ
ได้สีเหลืองนะครับ
เราก็แกะแค่นี้ไง
ขาย
เออเราขาย
ฉันขอหยิบอันหนึ่ง
อ่ะให้พี่บุ๋มหยิบ
ชอบสีอะไรฟ้า
หนูอยากได้สีฟ้ากับไอ้ที่ขับรถอะสวยดี
อ่ะ
เขาบอกว่าทุกคนอยากเห็นมาฟางแกะอะไรฟางมาแกะโชว์ทุกคนตี
นี่ไงแต่เมื่อกี้สีเหลืองขี้เหร่มากไม่ชอบไม่ชอบไม่แกะ
ปล่อยน้องไม่กักขัง
<laughs> เช็คการ์ดอย่างเดียว
27 ปีเหรอ